สวัสดีจ้า FC วัวชนทุกคน วันนี้น้องสาววัวชนมีของดีมาบอกก่อนเลยค่ะ ถ้าอยากมันสุดๆต้องไม่พลาดนะคะ เพราะที่นี่มีครบ ถ่ายทอดสดชัดๆ กลุ่ม VIP ข้อมูลลึกและวัวหูเสียงถึงใจ เหมือนนั่งข้างสนามเลยค่ะ อยากเข้าถึงง่ายๆ ปัดขวาเข้ามาที่โปรไฟล์ของน้องได้เลยจ้าเสาร์ที่ 13 กันยายนนี้ สนามบ้านเสาธง คู่ใหญ่ที่คนรอคอยเลยนะคะ เดิมพันเดือดถึง 1.02 โล โคลังสาดเทพนาจาหรือนาจา วัวสายใจนักสู้ บุกเร็วไม่รอจังหวะ จุดเด่นเลยนะคะ คือชนจัดชนตรง บุกถึงตัว ใช้แข้งพาข้าง เดินบดข่มคู่ต่อสู้ ถนัดตั้งคอแล้วทิ่มหน้า ใส่ปางต่อเนื่อง อาวุธครบเครื่องมีทั้งล็อก มัด คาบคอ ข่มคอ สไตล์การชนนะคะ ดุดัน อึดทน ไม่ปล่อยให้ว่างเลยค่ะ มาพบกับโคแดงงามทรัพย์สมบูรณ์ขวัญใจบ้าน 16 นะคะ วัวสายเหลี่ยมฉลาดเดินเกมเป็น ถนัดตั้งเข่าทอข้าง เหวี่ยงแขวน ทีเด็ดคือปลายยอดคม ทิ่มคอ หวิดปางแม่น ชอบดักรอจังหวะสอง รอคู่ต่อสู้เปิดแล้วสวนหนัก มีลูกเล่นเลี้ยวคอหักเหลี่ยมทำให้ได้เปรียบในวง สไตล์การชนฝีมือจัดเหลี่ยมคมเหนียวแน่นมากๆเลยค่ะ คู่นี้นะคะมันแน่นอน ฝั่งหนึ่งบุกดุดัน อีกฝั่งใช้เหลี่ยมดักสวน พี่ๆ FC วัวชนห้ามพลาดเด็ดขาดจ้า